แขกรับเชิญของคาแรคเตอร์คนมีสไตล์วันนี้จะเป็นใคร และเขามีสไตล์แบบไหน ไปพบกับเขาเลยครับ
มันเป็นความชอบของเราด้วยครับแต่ยอมรับจริงๆนะคำว่าศิลปินไส้แห้งนะจนนั้นเป็นแรงบันดาลใจที่ทำมาถึงวัน ถ้าเราทำอะไรเหมือนชาวบ้านเขา เราก็ไม่โตสักทีเราก็ไม่รวยสักทีเราก็อยู่เหมือนเดิม ทำอะไรที่มันแปลกผมว่ามันมีโอกาสสูงกว่า
คาแรคเตอร์คนมีสไตล์กับเฮียซงเล่งหงสัปดาห์นี้ครับเฮียซงเนี่ยมีนัดไว้กับแขกรับเชิญของผมท่านหนึ่งครับแขกรับเชิญของผมท่านนี้น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับกับคาแรคเตอร์ของเขาและก็สไตล์ของเขาเขาเป็นนัก body paint ครับแต่ชีวิตของเขาน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับเฮียซงเล่งหงนัดกับเขาไว้ที่ภัตตาคารเล่งหงสุขุมวิท 62 ภัตตาคารของครอบครัวเฮียซงเล่งหงเองนะครับเราไปพบและพูดคุยกับแขกรับเชิญของผมที่นั่นได้เลยครับ และตอนนี้ครับเฮียซงเล่งหงก็มาถึงที่ภัตตาคารเล่งหงสุขุมวิท 62 เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก่อนที่เราจะไปพูดคุยกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับผมว่าเราไปรู้จักกับประวัติของเขากันก่อนครับ
ชื่อ Yai Sorawith ครับกันที่กตกูลวงศ์ครับ ฉายาใหญ่ Thailand body paint ครับทำงาน body paint ครับ
คาแรคเตอร์คนมีสไตล์กับเฮียซงเล่งหงครับการพูดคุยของเราในช่วงนี้ครับสนับสนุนโดยภัตตาคารเล่งหงต้นตำรับอาหารแต้จิ๋วสูตรโบราณที่เปิดมากว่า 50 ปีบริหารความอร่อยโดยเฮียซงเล่งหงและครอบครัวอร่อยกันได้ที่สาขาพระราม 2 และสุขุมวิท 62 เท่านั้นไม่มีสาขาอื่นนะครับ ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรเครื่องดื่มสมุนไพรที่เฮียซงเล่งหงอยากจะแนะนำคนรักสุขภาพอย่างท่านหาซื้อดื่มได้ที่บิ๊กซีทั่วประเทศไทยแม็กแวลูโกลเด้นเพสและซุปเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านท่านทั่วประเทศไทย เป็นประจำทุกสัปดาห์ครับที่รายการของเราครับจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับแขกรับเชิญ ที่เราไปค้นหาเรื่องราวของคาแรคเตอร์แล้วก็สไตล์ของเขาครับและในสัปดาห์นี้นะครับจะขอบอกท่านผู้ชมว่าถ้าหากว่าใครเนี่ยหลงไหลในเรื่องราวของการทำ body paint นะครับรับรองว่าแขกรับเชิญของผมคนนี้ เรียกว่าเป็นเบอร์ต้นๆของประเทศไทยเลยทีเดียวครับและวันนี้ครับเขาสละเวลามาจากเชียงใหม่นะครับมาพูดคุยเรื่องราวของชีวิตของเขาวันนี้ใครๆก็รู้จักเขาในนามใหญ่ Thailand body paint ครับวันนี้เขาอยู่ข้างหน้าเฮียทรงแล้วครับสวัสดีครับคุณใหญ่ครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณใหญ่ครับผมบอกท่านผู้ชมไปว่าวันนี้เนี่ยถ้าหากว่าเขาติดตามชมรายการของเราจะได้รู้จักกับเรื่องราวของการทำ body paint มากมายกว่าที่พวกเขารู้จักแน่นอนถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องครับ
เพราะว่าบางคนเนี่ยพูดถึงเรื่องราวของ body paint อาจจะมองจินตนาการไปอย่างผมเนี่ยมองถึงการไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์
ใช่ครับ
แล้วก็จะมีนางแบบนูด
อ่า
แล้วก็จะมีพวกอย่างพวกคุณเนี่ยไป paint เขาเรียกว่า paint body paint บนเรือนร่าง
ใช่ครับ
ของมนุษย์ถูกต้องไหม
ถูกต้องครับ
นั่นเป็นความคิดแบบแค่มุมเดียว
มุมเดียวจริง
แต่วันนี้ท่านผู้ชมจะได้รู้แนวทางว่า body paint ทุกวันนี้ไม่ใช่มีเฉพาะที่ paint ในรูปเรือนร่างของนางแบบเท่านั้นยังมีเรื่องราวต่างๆจนสุดท้ายคุณอาจจะร่ำเรียนวิชานี้ไปประกอบอาชีพของคุณก็ได้นะครับวันนี้ขออนุญาตพูดคุยเรื่องราวของ body paint และก็เรื่องราวในอดีตของคุณใหญ่
ๆยินดีครับ
ให้ท่านผู้ชมได้รู้จักหน่อยนะครับ
ครับผม
คุณใหญ่ครับแน่นอนอ่ะคนที่ประกอบจนเรียกว่าอาชีพ body paint เนี่ยจนโด่งดังเนี่ย น่าจะเรียนจบมาทางด้านสายงานเกี่ยว body paint แต่จริงๆแล้วคุณใหญ่เนี่ยเรียนจบมาจากสายอะไรครับ
สายงานที่จบจริงๆก็คืองานออกแบบผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมครับ
ออกแบบผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม
ครับ
และตั้งแต่เด็กๆเนี่ยที่บ้านทำมาหากินอะไร
ที่บ้านรับเหมาก่อสร้างครับทำเป็นช่างไฟฟ้า
ช่างไฟฟ้าที่บ้านทำช่างไฟฟ้า
สมัย เด็กๆนี่เรียนไฟฟ้าครับ
เด็กๆนี่เรียนไฟฟ้าเลย
ครับผมสมัยตั้งแต่มต้นมปลายนะฮะมต้นก็เรียนไฟฟ้าพอมปลายก็เรียนปวชสาขาไฟฟ้า
ก็คือจบม.ปลายก็จบไฟฟ้า
ใช่ครับ
คุณก็น่าจะไปเรียนเป็นช่างไฟฟ้านี่
ถูกต้องครับ
แล้วคุณไปต่อไหม
พอไปถึงปุ๊บไปยื่นสมัครเรียนสาขาวิจิตรศิลป์เลยครับ
<laughs> อะไรนะจากช่างไฟฟ้า
ใช่ครับ
เรียนจบไฟฟ้า
ใช่ครับ
เอ๊ะแต่ที่บ้านทำก่อสร้างคุณพ่อไม่ว่าเหรอ คาดหวังว่าคุณจะเรียน
อ๋อ
สายงานนี้เพื่อจะเป็นผู้รับเหมาได้
ก็ขัดใจเงี้ยนะครับจนกลายเป็นเขาเรียกว่าทุกวันก็ยังโดนคำว่าศิลปินไส้แห้งจะมาทำอะไรกินนะครับ
<laughs> จบไฟฟ้า
อ่าฮะ
พ่อก็กะว่าจะไปให้ไปรับเหมาต่อ
ครับ
ทำไฟฟ้าแล้วทำไมไปเรียนวิจิตรศิลป์มันคนละเรื่องเลย
มันเป็นความชอบของเราด้วยครับแต่ยอมรับจริงๆนะคำว่าศิลปินไส้แห้งนะจนนั้นเป็นแรงบันดาลใจที่ทำมาถึงทุกวันนี้ครับ
อ๋อมีคนว่าเรื่องนี้เรื่อยๆ
ใช่ครับ
ฉันนี่ใหญ่ใหญ่ฟังแล้วรู้สึกว่าจะทำให้ดูว่าศิลปินไส้ไม่แห้ง
ถูกต้องครับ
แล้วใหญ่ไปเรียนสาขาวิจิตรศิลป์เรียนอะไรบ้างวิจิตรศิลป์
ก็ตอนนั้นเรียนในพวกภาพพิมพ์ครับแต่ก็ เรียนไม่จบ ฮะแล้วก็ย้ายจากกรุงเทพขึ้นไปเรียนต่อที่เชียงใหม่
ครับผมไปเรียนสาขาอะไรต่อครับ
ครับ ออกแบบอุตสาหกรรมนั่นแหละครับ
ออกแบบอุตสาหกรรม
ครับ
ก็พวกแบบ
เพจจิ้ง
แพคเกจจิ้ง
ครับ
ออกแบบกล่องออกแบบซองออกแบบหีบห่อ
นั่นแหละครับ
ก็โอเคนะก็ดูเป็นสายงานที่สวยหรูแต่ว่าจะแตกต่างกับชีวิตคุณมากเลย
ครับ
จบไฟฟ้าไปเรียนวิจิตรศิลป์
ครับ
ไปเรียนออกแบบผลิตภัณฑ์จบมาเคยไปสมัครงานที่ไหนไหม
ไม่เคยเลยครับจบมานี่ก็ ไม่เคยไปสมัครงานที่ไหนเลยครับ
ทำไมอ่ะ
ไม่ชอบครับไม่ชอบกลายเป็นมนุษย์เงินเดือน
ไม่ชอบ
ไม่ชอบ
ไม่ชอบด้วยเหตุผลอะไร
ไม่ชอบไม่ชอบมีเจ้านายชอบความคิดของตัวเอง
ชอบเป็นเจ้านายตัวเอง
ถูกต้อง
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ก็น่าจะสัก 20 เศษๆมีความคิดอย่างนี้เหรอ
20 ต้นๆ ใช่ ใช่ครับเพราะว่าถ้าเป็นมนุษย์เงินเดือนไม่รวยสักทีอะครับ
เอาแล้ว คือคุณน่ะคิดว่าคุณมี สิ่งหนึ่งที่เรียกว่า inner คุณอาจจะมีอะไรที่แบบ ใหญ่มีอะไรเจ๋งๆมากกว่านั้น
ใช่
มากกว่าไปกินเงินเดือนเฉยๆ
ใช่มากกว่าไปนั่งอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมเฉย
โอ้โหนี่ก็เป็นไอเดียสำหรับเด็กอายุ20กว่านะ
ๆครับ
แล้วพอคุณไม่ไปสมัครทำงานที่ไหนเลยแล้วคุณเอาอะไรเลี้ยงตัว
ก็ตอนนั้นไม่รู้ทำอะไรครับก็เลยไปสมัครเป็นครูครับ
เอาจบออกแบบผลิตภัณฑ์มา
ครับ
แล้วไปสมัครเป็นครูได้ยังไง
ก็อยากสอนคนว่างั้น อยากเอาความรู้ของตัวเองนะสอนคนอื่นบ้าง
ครับผมแล้วไปสมัครที่ไหนครับ
ก็ไปสมัครเป็นครูสอนในคุกครับ
<laughs> ชีวิตคุณนี่มีอะไรที่มันหักมุมตลอดนะ อยากจะเป็นครูก็ไปสอนโรงเรียนมัธยมประถมอนุบาล
ต้องเข้าใจก่อนว่าถ้าเราไปสอนเด็กทั่วไปมัธยมพวกเนี้ย มันเหมือนพ่อแม่จ้างมาเรียนมันไม่ตั้งใจเรียนกันหรอกครับ ผมอยากรู้ว่าไอ้คนในคุกที่เขาอนาคตเขาไม่ค่อยมีเนี่ยเขาอยากเรียนกันไหมก็เลยไปสอนในคุก
นะก็เป็นแนวคิดที่ดีนะแล้วคุณสมัครยังไงคุณเดินเข้าไปสมัครดุยๆอย่างนั้นเลย
ก็เดินไปสมัครของกรมแรงงานเขาก็เอาครับเขาก็มองหน้าผมเอาจริงเหรอ สอนในคุก
อยู่ที่เชียงใหม่
อยู่ที่เชียงใหม่
แล้วสอนนี่คือได้เงินเดือนไหม
ได้ครับ
ได้เงินเดือนด้วย
ครับ
จริงๆฝันของคุณนี่มันก็ได้ดั่งคุณฝันนะไปสมัครเป็นครูในคุก
ครับ
ก็ได้สอนจริงๆวันแรกที่ไปสอนนักโทษที่อยู่ในคุกเนี่ย สอนอะไรเขาครับ
สอนช่วงเช้าเนี่ยผมจะสอนไฟฟ้า สอนให้เขาประกอบอาชีพทำมาหากินนั่นแหละ
สอนไฟฟ้า
สอนไฟฟ้า
ช่างไฟฟ้า
ถูกต้อง
เรียนจบมานี่
เราอยู่ในครอบครัวตระกูลพวกนี้มาอะไรอยู่แล้วสอนได้มันอยู่ในสายเลือด
สอนไฟฟ้า
ตอนบ่าย บิวลงมาครับสอนศิลปะให้เขาได้มีจิตใจอ่อนโยน
โอ้สอนอะไรแนวไหนของศิลปะ
สอนเลยครับสอนวาดภาพ สอนองค์ประกอบของศิลป์นะครับแล้วแต่เขาก็จะ apply เขาจะไปทำแกะสลักไม้พงไม้ไผ่แล้วตามใจเขาเพราะเขามีอารมณ์ศิลป์ของเขาแล้วเนี่ย
อ๋อก็คือตามสบายเป็นชั่วโมงศิลปะ
ใช่ ชั่วโมงศิลปะอย่างน้อยเขาให้เขาได้ relax ใช่ไหมครับบางคนติดเป็น10 ปี20 ปีเขาได้ relax สบายๆไม่ต้องเครียด
อ่า ก็จริงก็เป็นแนวทางที่ดีนะแล้วในคุกที่คุณไปสอนเนี่ยมีครูอยู่กี่คน
มีครูอยู่3 คนครับ
สามคน
ครับ
ก็มีสอนอะไรบ้างพอจะบอกได้ไหมพอจะจำได้ไหม
ก็มีช่างเชื่อม
อืม
ช่างไม้
อืม
ช่างไฟ
อ่า
แต่ผมมีช่างไฟผมแถมศิลปะ
<laughs> เรียนกับครูใหญ่ชื่อครูใหญ่นะ
ครับ ชื่อครูใหญ่
เรียนไฟฟ้าแถมศิลปะ แล้วก็เป็นยังไงทำอยู่ในนั้นสอนอยู่นานไหมเรียกว่าวันๆเดินเข้าออกคุกตลอดอ่ะ
โอ้ทุกวันครับ
<laughs> คนอะไรเดินเข้าออกคุกทุกวัน
คน คนก็ถามไปทำงานที่ไหนคุกครับอยู่คุก อยู่คุก
<laughs> แล้วสอนอยู่นานไหม
อยู่ประมาณปีหนึ่งครับ
ปีหนึ่งแหมสอนอยู่1 ปีเนี่ยก็เรียกว่าเงินเดือนพอจะบอกได้ไหมประมาณเท่าไหร่
เงินเดือนอยู่ที่ประมาณ 8,000 ครับ
โอ้ก็พอเลี้ยงตัวได้นะ
ถือตอนนั้นถือว่าเยอะครับ
ถือว่าเยอะนะ
ครับ
แล้วทำไม คิดเลิก ออกจากคุกไม่อยากอยู่คุกแล้ว
ใจอ่ะเราเป็นครูผู้ให้อ่ะ
อ่า
เราพร้อมเสมอในการสอนแต่ระบบราชการมันไม่เหมาะกับตัวผมครับ
ครับ ไม่เหมาะกับคุณ
ใช่ครับ
ไม่เหมาะยังไงช่วยเล่าให้ฟังนิด
ผมว่าเวลาสมมติว่าเราเครื่องไม้เครื่องมือในการสอนในพวกนี้มันมาล่าช้า
ครับ
อุปกรณ์ก็ล่าช้า ของก็ล่าช้าแต่การเป็นผู้ให้เพื่ออยากให้ลูกศิษย์เป็นคนดีเนี่ย ยอมควักตังค์ตัวเองจ่ายครับ
อ๋อคือเรียกว่ามาไม่ทัน
มาไม่ทัน
คือล่าช้าเพราะว่าเรียนอย่างพวกนี้มันต้องใช้อุปกรณ์ในการร่ำเรียน
ใช่ครับ ใช่ครับระบบงานราชการค่อนข้างจะล่าช้า
ก็เลยคิดว่าไม่เหมาะตัวเอง
ใช่ครับ
อยู่นานไหมฮะกว่าที่จะคิดได้ว่าไม่เหมาะตัวเอง
เริ่มอยู่4-5 เดือนแรกอะเริ่มแล้วครับ จากเงินเดือน 8,000 ควักตัวเองไปประมาณ 7,200 เหลือตังค์กลับบ้าน800ฮะเดือนหนึ่ง
ทำงานเดือนหนึ่ง
ครับ
เหลือ800
นี่ดีอาศัยว่ากินข้าวแดงในนั้นด้วยนะฮะเลยประหยัดไปเยอะ
กินข้าวแดงฟรีนะเนี่ยก็เริ่มรู้สึกว่าไม่เหมาะกับเรา
ครับ ใช่ครับ
เราก็เลยออกลาออกจากการเป็นครูที่สอนนักโทษที่อยู่ในคุก
ถูกต้องครับ
วันที่เดินออกมาถามนิดนึงนะความรู้สึกของความคนที่เราเป็นครูกับนักโทษที่ร่ำเรียนอยู่คุณ1 ปีวันสุดท้ายที่เดินออกมามีความรู้สึกยังไง
ใจหายเหมือนกันนะครับ แต่เราก็ต้อง ถ้าอยู่ไปเราก็คงไม่ไหว
อือฮึ
แต่มองหน้าลูกศิษย์แล้วลูกศิษย์ทุกคนนี่แบบ อยากร้องไห้ นะครับ
อืม
คนก็ครูใหญ่ไม่ออกได้ไหม คือถ้าฉันไม่ออกฉันก็ไม่รู้ทำอะไรกินอะประมาณนี้ครับ
ก็คือเรายังไงก็
เลย จำเป็นต้องออกมา
มีความจำเป็นต้องออกไป
เพราะว่าเราต้องมีความฝันที่ต้องก้าวอีก นะครับ
ก็เรียกว่าไปตามฝันของเรา
ใช่ครับ
ซึ่งฝันนี้ไม่ใช่ของเรา
ไม่ใช่ของเรา
เราก็ต้องเปลี่ยนฝันของเรา
ใช่ครับ
ไปเดินล่าฝันของเราต่อไป
ถูกต้อง
เอาละพอเลิกเป็นครูที่สอนใน เรือนจำแล้วล่ะ
ครับ
เราไปตามฝันของเราด้วยอาชีพอะไรอีก
ไปพบ รุ่นพี่คนหนึ่ง
ครับ
พี่ชายนั่นแหละครับแต่ว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนั่นแหละฮะ
ครับ
แกก็ทำงานพวกศิลปะ นะครับพวกศิลปะปุ๊บ แล้ววันหนึ่งเราได้มีโอกาสได้ดูมิวสิกวิดีโอ
ครับ
ของดาราคนหนึ่งแล้วเขาไป paint เฮนน่ามา
อืม
paint เฮนน่ามา
ครับ
พี่ก็เอาเนี่ยแหละวะ อาชีพเนี้ยยังไม่มีใครทำ
อ๋อเขาแนะนำให้เราเลย
เอานี่แหละ เลยสองคนแหละเลยไปหาซื้อศึกษากับคนอินเดียว่าเฮนน่าคืออะไรและนั่นคือต้นกำเนิดการ paint เฮนน่าในเมืองไทย
อ๋อในสมัยนู้นไม่มีนะเฮนน่า
ไม่มีครับไม่มี
เดี๋ยวอธิบายคำว่าเฮนน่าให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้รู้จักนิดหนึ่งว่าเป็นยังไง
เฮ นน่าเนี่ยคือเฮนน่าคือการ paint ลวดลายแบบอินเดียนะครับเขามีมานานมากว่า 3,000 ปีแล้วนะครับ
อินเดียนี่ทำมา 3,000 ปีแล้ว
มีมานานแล้วฮะ
แล้วก็ paint เนี่ยก็ใช้วัตถุดิบอะไรมา paint
เป็นต้นเฮนน่าครับบ้านเราเรียกว่าต้นเทียนนะครับแต่ถ้าทางอินเดียเขาเรียกว่าต้นเมนนี่นะครับ paint แล้วจะอยู่บนร่างกายเราประมาณ 7-10 วันนะครับ
จะอยู่ติดกับผิวหนังเราเนี่ย 7-10 วัน
ติดกับผิวหนังเราเลยครับ ครับทางต่างชาติเขาเรียกว่าเหมือน copy tattoo คือรอยสักปลอมนั่นเองนะครับ
แต่ว่าในสมัยนั้นยังไม่มีใครร่ำเรียนทางด้านนี้
ยังไม่มีใครรู้จักยังไม่มีใครทำ
ยังไม่มีใครทำ
นอกจากกลุ่มชนอินเดียที่อยู่ในประเทศไทยเท่านั้นที่เขา paint ให้เจ้าสาว
เขาทำกันเอง
ใช่ครับ
อ๋อเพ้นให้เจ้าสาวด้วย
ทำ paint ทางแบบแฟชั่นโชว์ paint ทางการตลาดยังไม่มีใครทำเลย
แล้วอะไรดลจิตดลใจให้คุณใหญ่เนี่ย คิดว่าเอาอาชีพนี้แหละการเพ้นเอนหน้าเนี่ย
ชอบที่อะไรที่ทำให้เหมือนชาวบ้านเขา
ในยุคนั้นยังไม่มี
ใช่ เราคิดในความคิดว่าถ้าเราทำอะไรเหมือนชาวบ้านเขา เราก็ไม่โตสักทีเราก็ไม่รวยสักทีเราก็อยู่เหมือนเดิม ทำอะไรที่มันแปลกผมว่ามันมีโอกาสสูงกว่า
เอาละครับท่านผู้ชมครับแค่ช่วงแรกของคาแรคเตอร์คนมีสไตล์ของเราในวันนี้นะครับพูดคุยกับคุณใหญ่ Thailand Body Paint นี่นะครับช่วงแรกก็รู้แล้วว่าผู้ชายคนนี้ มีความคิดเป็นของตัวเองครับที่สำคัญตามหาฝันจนกว่าตัวเขาเนี่ยจะพอใจในฝันของเขาครับแค่ช่วงแรกนี่เขาคิดไปร่ำเรียนเรื่องราวของ Body Paint เรียกว่าเปิดเป็นร้าน Body Paint เนี่ยเป็นร้านต้นๆของประเทศไทยเลยนะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยกับเขาต่อว่า และการทำ body paint ในร่างกายของคนเนี่ย เกิดขึ้นแล้วเขาพบได้ยังไงไปหลงไหลอีท่าไหนจนทุกวันนี้ครับเขามีชื่อเสียงจนใครๆก็รู้จักเขาในนามใหญ่ Thailand Body Paint ครับ